สวัสดีคุณด้วยนะจ๊ะวันนี้จะมาสอนรับของฟรีนะจ๊ะ ซึ่งเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยนะจ๊ะซึ่งเราจะบอกเลยว่าทำง่ายมาก เดี๋ยวท่านั้นเราไปดูกันเลย ซึ่งแบบมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะนี่เลย ซึ่งพอทุกคนเข้ามาเลยนะจ๊ะ ให้ทุกคนเนี่ยเดินตามเจนิดามาเลยนะจ๊ะ มาเลยนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ให้ทุกคนเนี่ยเดินตามไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่นี่นี่แล้วทุกคนก็จะเจอตรงนั้นนะจ๊ะให้ทุกคนเนี่ยเดินไปตรงนั้นเลย นี่เลยนี่เลยหรือทุกคนอาจจะวิ่งก็ได้นะ นี่ กดกระโดดฟูโอเคแล้วให้ทุกคนเนี่ยเข้าวงกลมเลยนะจ๊ะกดโต้ตอบ ให้ทุกคนเนี่ยรอนะจ๊ะนี่นี่นี่รอรอรอ แล้วให้ทุกคนเนี่ยกดคำว่าการอ้างสิทธิ์ได้เลยนะจ๊ะกดไปเลย แล้วทุกคนก็จะได้ของฟรีเลยนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามกดใจกดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย